ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับเพิ่งยิงสปริงเกอร์เสร็จไป 20 นาทีนะครับ ก็ยังเป็นหัวสปริงเกอร์ที่เป็นหัวงูเห่าอยู่นะครับ ใบ <coughs> นะครับยังเป็นหัวงูเห่าอยู่ ยิงสาด โคนนี้แล้วก็ไปถึงโคนนั้น ซึ่งห่างกันแค่เมตรเดียวนะครับ ในเรื่องของพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่ ให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยอาร์มิเนตไปนะครับ ก็แทงยอดแทงใบได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างดีมากเลย ตัวนี้เป็นของอีลีฟ เอ๊ะตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่ใช่หมอนทองนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเช่นกันครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นก้านยาวหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูใน เอกสารที่เขียนบันทึกไว้ลืมนะครับ ดูใบแล้ว ใบลักษณะ แข็ง แข็งก้าน แข็งกระด้าง แล้วกิ่งก้านแบบนี้น่าจะไม่เป็นหมอนทองแน่นอนนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ตัวนี้ผมปลูกหลายสายพันธุ์นะครับ ผมจะเป็นผู้ที่สะสมสายพันธุ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าออกมาดูใบ ถ้าไม่ใช่เป็นก้านยาวก็น่าจะเป็นหลงลับแลแต่หลงลับแลใบมันจะลายๆนะครับ แต่หรือว่ามันยังไม่ลายนะครับ ยังมองไม่ลายเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่นะครับ ถ้าหลงลับแลใบมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาวตัวนี้เป็นอีลีฟแน่นอน เพราะยังมีฉลากอยู่นะครับ ยังมีฉลากคำว่าอีลีฟอยู่นะครับ ยิงน้ำไป 20 นาที แล้วก็ยังมาเห็นในเรื่องของเชื้อราก็มีเข้าบ้างนะครับ เข้าบ้างยังไม่ได้ฉีดเชื้อรานะครับ ก็รักษายอดใบพวกนี้ก่อนนะครับ ใบอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ ก็สิ่งที่ระวังก็คือช่วงนี้จะเป็นแมลงน้อยน้อยลงนะครับหนอนน้อยลง แต่ส่วนมากก็ยังเป็นเพลี้ยอยู่และก็ไรนะครับไรแดงก็ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่เห็นไรแดง เพราะว่าไรแดงนี้จะเป็นอากาศแห้งนะครับ อากาศแห้ง แล้วก็ลมแรงนะครับ นั้น คือไรมันจะมาตามลมนะครับ ลมที่ลมเขาเรียกว่าลมว่าวนะครับ ที่มันพัดโลยโชยมาตลอดต่อเนื่องนะครับ มันจะถูกพัดพามาจากที่อื่นนะครับ แล้วก็เข้าสู่มาเกาะที่ใบนะครับไรแดงก็มาขยายพันธุ์นะครับ เป็นของ ไรแดง พอไรแดงลงนะครับ มันก็แปลกเหมือนกัน พอมีไรแดง แต่พวกเพลี้ยไฟก็ลดน้อยลงนะครับ มันเหมือนกับ ทีใครทีมันอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนมันก็จะลงในเรื่องหนอนนะครับ หนอนผีเสื้อนะครับ ที่เท่าที่สังเกตนะครับ ก็คือมีหนอนผีเสื้อหนอนพวกขนขนนะครับ ก็จะมากินใบอ่อนนะครับ จะมากินใบอ่อนมาใบเพที่มันขาดขาดพวกนี้นะครับ ที่ขาดขาดอย่างนี้ก็เป็น ผลของหนอนนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็คือปลายฤดูฝนนะครับ ที่มัน มากินแล้วก็ มาขี้ใส่บ้างนะครับ บางทีก็เห็นเป็นรูโบโบบ้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นหนอนนะครับ ในฤดูฝน ส่วนฤดูหนาวนะครับ ที่เห็นปลายๆก็มี ไร มีเพลี้ยบ้างนะครับ มีเพลี้ยบ้าง แต่ดูแล้วไม่ระบาดมากนะครับ ไม่ระบาดมาก ที่ระบาดมากๆ ที่ต้องระวังจริงๆก็คือไรแดงนะครับ ไรแดงมาเกาะนะครับ มาเกาะแล้วก็มากินใบนะครับ มากินใบ ใบเพใบแก่นะมันกินหมดนะครับ มันไม่เลือกใบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฤดูฝน บางทีใบนะครับที่ถูกศัตรูพืชทำสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ว่าเป็นช่วงฤดูอะไรนะครับ ฤดูหนาวนี่ก็จะเป็น ไรแดงนะครับ ใบหมองๆใบค้ำๆตอนนี้ยังไม่มี คือยังไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเข้าฤดูหนาวก็ ไม่กี่วันบางวันก็หนาว บางวันก็เย็นบางวันก็ยังเป็นอากาศอุ่นๆอยู่นะครับ ไรก็ยังไม่มานะครับ ที่จะมาก็น่าจะเป็นอากาศช่วง <coughs> เดือนมกรากุมภาธันวามกรากุมภา3 เดือนนี้นะครับ ถ้าพ้น3 เดือนนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ มาแรงนะครับ มีนาเมษาพฤษภาครับไรแดงนี่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถึงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรแดง ไม่ว่าจะเป็นแมลง ไม่ว่าจะเป็นหนอนนะครับ ผมได้เตรียมยาตัวนี้ไว้แล้วนะครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ340 บาทนะครับ รวมค่าส่งนะครับ เป็นของ ZU เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็ใช้ตัวนี้นะครับคอฟีนาเพอร์นะครับคอฟีนาเพอร์ชื่อยาสามัญนะครับคอฟีนาเพอร์ผมใช้บริษัทของ ZU นะครับ หมดไปแล้วขวดหนึ่งขวดเล็กกว่านี้นะครับ500 มิลลิกรัม อันนี้มัน 1,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย1,000 ก็1 กิโลนะครับ 1,000 นะครับ ก็ คราวที่แล้วผมใช้ 10% นะครับของคอพีนาเพอร์นะครับ 10%ตัวเนี้ยครับก็หมดไปก็ถือว่าใช้ได้ ฉีดแล้วไม่มีในเรื่องของใบลวกใบไหม้ไม่มีนะครับ สามารถผสมกับสารจับใบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผสมยาตัวอื่นๆ โดยเฉพาะที่เป็นอาหารรองเสริมที่มันมีธาตุกำมะถันอยู่ด้วย ก็สามารถผสมได้ก็เลยสบายใจนะครับ ก็ไม่ต้องระวังอะไรก็เลย สั่งซ้ำนะครับ แต่ไปเพิ่มตัวนี้นะครับ เพิ่มปริมาณจาก 500 นะครับมิลลิลิตรก็เป็น 1,000 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็จาก 10% ผม ก็ขยับขึ้นมาเป็น 24% นะครับเนี่ยเป็น 24% แต่เวลาใช้นะก็ใช้จำนวนไม่มากนะครับ ส่วนผสม นะครับจำนวนไม่มาก วิธีใช้อัตราส่วนนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ ก็ คราวที่แล้ว 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรสำหรับตัว 24% นี้เขาก็ลดลงประมาณ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรประมาณนั้นนะครับ ก็มันมีฉลากในเรื่องของทะเบียนวัตถุอันตราย ทะเบียนเลขที่เขาจะมีค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับ ผ่าน พวก ที่เป็นเขาเรียกว่าในเรื่องของอย.หรืออะไรเขาเรียกว่ากรม ที่เขาตรวจสอบในเรื่องของทางยาวัตถุยาที่ออกฤทธิ์นะครับพวกพืชพันธุ์พวกนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับยังคอยังมีพลาสติกอยู่นะครับก็เลยมาแชร์เพื่อนสมาชิกผมก็ตัดสินใจเอาของบริษัท ZU แล้วก็เอาคอฟีนาเพอถามว่าทำไมจึงเอายี่ห้อนี้นะครับที่เป็นชื่อสามัญตัวนี้คอฟีนาเพอเพราะว่ายาตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอาหนอนอยู่ด้วยนะครับมันคุมหนอนได้ด้วยนะครับ คุมแมลงได้ด้วยนะครับบางทีผมก็ไปฉีดใส่ต้นมะม่วงต้นมะม่วงนะครับมีหนอน มีแมลงมาเจาะอย่างนี้ผมก็ยิงใส่บางทีมันเหลือผมก็ยิงใส่ต้นใส่ใบนะครับก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ เพลี้ยไฟก็ได้ด้วยนะครับไรแดงก็ได้ด้วยผมเห็นว่ามันใช้ได้หลายอย่างนะครับก็เลย ถึงบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องกรณีที่เป็น โรคระบาด คือแมลงระบาดนะครับอาจจะหนอนระบาดอาจจะเพลี้ยไฟระบาดหรืออาจจะไรแดงระบาดตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ว่าของสวนของผมมันยังไม่ระบาดนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้ทั้งหนอนด้วยทั้งเพลี้ยไฟด้วยทั้งไรแดงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่อยากจะซื้อหลายขวดนะครับหลายยี่ห้อหลายการควบคุมนะครับก็คือใช้ขวดเดียวนะครับใช้ขวดเดียวยี่ห้อเดียวนี้ ก็สามารถควบคุมได้ถ้ากรณีที่มันไม่ระบาดที่พอรับได้นะครับอย่างกรณีที่ฉีดอย่างเงี้ยมันก็ยังมีกินบ้างหนึ่งต้นมีใบสองใบอย่างเงี้ยก็รับได้ถือว่ารับได้นะครับก็ถือว่าไม่ระบาดนะครับอย่างนี้เป็นต้น อย่างเพลี้ยไฟนะครับพอมาดูแล้วยอดเราไม่เสียหายนะครับอาจจะมีบ้างเป็น5ใบ10ใบ ก็พอรับได้นะครับก็เป็นเรื่องปกติอย่างนี้เป็นต้น <coughs> เราก็ฉีดบ่อยเอา10วันฉีดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยพอฉีดบ่อยบางที1อาทิตย์ผมก็ฉีดนะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็ใส่ตามอัตราก็ไม่ทำให้ใบลวกใบไหม้อย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกสบายใจก็เลย เอายี่ห้อเดิมแต่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ยาที่สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็340บาทนะครับรวมค่าส่ง ก็45บาทแต่ถ้ามีโค้ดนะครับมีโค้ดที่เราเก็บโค้ดหรือค่าส่งฟรีเราก็จะเสียค่ายาอยู่ประมาณสัก ค่ายาจริงๆนี่200เท่าไหร่นี่แหละนะครับไม่แน่ใจ นะครับแต่รวมแล้วค่าส่งเนี่ย เมื่อวานนี้เขามาส่งนะครับส่งไว้แล้วก็โอนเงินให้เขาเขาก็วางไว้หน้าบ้านนะครับ340บาทนะครับถ้าเป็นหนอนอย่างนี้นะครับผมว่าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนี่ผมเห็นหนอนแล้วเนี่ยมันเป็นหนอนประมาณนี้นะครับ หนอนมากินใบนะครับหนอนพวกนี้เอาอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ 22 วันศุกร์นะครับอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป ดูก่อน ไปดูที่ผมจดก่อนว่าครั้งล่าสุดนะผมฉีดยาพวกหนอนแมลงในวันที่เท่าไหร่ ถ้าครบ 5 วันขึ้นไปนั้นสามารถฉีดได้นะครับ ฉีดได้เลยถ้าครบ 5 วันขึ้นไป 5 วัน 5 วันอย่างถี่ที่สุดคือ 5 วันนะครับ อย่างถี่ที่สุดคือ 5 วัน แต่ ถ้าฉีดมากๆนะครับ โดยที่พวกหนอนอะไรมันไม่มีก็ให้ห่างสักนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อพวกพืชพวกใบนี้ก็ให้เป็นในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับ จะดีกว่านะครับ พวกเป็นอาหารพืชฮอร์โมนพืชจะดีกว่า ถ้าเป็นยาในเรื่องของยากำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ มันก็จะมีความร้อนในเรื่องของถ้าฉีดบ่อยใบมันก็จะกระด้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ระบาดก็ให้โยกไปประมาณสัก 7 วันเป็นอย่างต่ำนะครับ 7 วันแล้วก็ 10 วันอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าไม่มีนะครับก็ 10 วัน 15 วันฉีดครั้งหนึ่งก็ได้ ฉีดป้องกันนะครับ ไม่ได้ฉีดฆ่าก็เรียกว่าฉีดป้องกัน แต่กรณีถ้าเห็นอย่างเงี้ย <coughs> เพลี้ยไฟลงอย่างเงี้ยควรฉีดนะครับ 7 วันอย่างเงี้ยก็ฉีดได้เลย ถ้ามันเอาไม่อยู่หรือกรณีดื้อยานะครับ ก็เปลี่ยนยานะครับ หรือ <coughs> กรณีของผมเนี่ยมันไม่ดื้อยาแต่ผมผสมผิดนะครับ ที่ลงคลิปไปผสมหลายอย่างหลายตัวนะครับ ที่เป็นคราบเนี่ยมันยังไม่หายเลยนะครับ ถ้าผมฉีดซ้ำอีกนะครับ ก็ต้องไปดูความห่างสักนิดนึง ถ้าไม่ห่างนะครับ ใบพวกนี้มันก็จะเสียใบมันก็จะด้านใบมันก็จะเป็นแข็งๆบางทีมันอาจจะไหม้เลย มันเป็นออกเหลืองๆเหมือน sunburn นะครับ ก็คือแพ้ยาสารเคมี เพราะเราฉีดถี่เกินไปอย่างนี้เป็นต้นก็มีส่วนเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูความห่างสักนิดนึงนะครับ แต่ยาคราวที่แล้วผมฉีดมันไม่มีผลนะครับ เพราะว่ามันผสมแล้วมันตกตะกอนนะครับ มันก็เลยเอาไม่อยู่นะครับ มันก็อาจจะมีเพลี้ยไฟบ้างมีหนอนบ้างนะครับ ก็นิดๆหน่อยแต่ก็พอรับได้นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยขอให้ยอดใบ ผมจะดึงใบตรงนี้นะครับ ผมจะดึงใบดาบพวกนี้นะครับ มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองแต่ใบมันเล็กแต่ผมจะดึงให้ใบมันใหญ่ใบมันหนาใบมันเขียวใบมันยาว ใบดาบให้มันยาว ผมจะฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับ ผมก็ใช้อยู่หลายตัวนะครับ อาหารพืชจุลธาตุนี้ผมใช้ของอาจารย์โลดนะครับ ที่ผมซื้อมาราคา 700 ก็ยังเหลืออยู่ ก็จะฉีดได้นะครับ ก็ใช้ดีในระดับหนึ่งเช่นกัน ส่วนในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับ ดึงใบดาบใบยาวโน่นนี่นั่นเนี่ย ผมใช้อยู่สองยี่ห้อนะครับ ก็คือของเจียไตนะครับ ของเจียไตที่เป็นสปีดบูม แล้วก็ใช้ของหญิงงาม อยู่ประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับ อยู่สองสามแหล่งนะครับ ก็ประมาณนี้พอฉีดแล้วมันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ก็คือหนึ่งใบมันไม่กระด้างสองใบมันไม่ลวกไม่เหี่ยวไม่ ทำปฏิกิริยาให้เรารู้สึกว่าวิตกกังวลนะครับฉีดแล้วมันสบายใจนะครับถึงจะผสมเยอะๆบางทีผมรีบๆเขาบอกว่า20 ซีซีบางทีที่เป็นฮอร์โมนทีผมก็ใส่ผมเทกะเอานะบางทีรีบๆนะครับ หาสลิงบางทีสลิงก็มันเสียบ้างดอกยางมันบิดบ้างดึงไม่ขึ้นบ้างทีผมก็เทกะเอามันก็ไม่มีผลต่อทำให้ใบเสียนะครับใบยุบใบลวกใบ สลดอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับผมใช้แล้วสบายใจผมก็เลย ยึดสามแหล่งที่มานี้นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำก็ประมาณนี้ในเรื่องของดึงใบเสริมใบให้เขียวใบใหญ่ใบหนาใบยาวนะครับประมาณนี้แต่ใบตัวนี้ก็คงจะดึงได้เท่าที่ดึงได้นะครับเพราะว่ามันตามสายพันธุ์นะครับเพราะสายพันธุ์ก็จะเป็นใบป้อมใบเล็กเห็นไหมครับนี่มันใบป้อมๆเราจะไปดึงให้มันยาวเหมือนใบพวกนี้มันก็อาจจะไม่ยาวนะแต่ใหญ่ขนาดนี้มันก็อาจจะดึงได้ไม่ได้ถึง ประมาณนี้เพราะมันเป็นตามสายพันธุ์แต่ในเรื่องของใบอื่นๆนะครับจะเป็นก้านยาวก็ดีหมอนทองก็ดีนะสามารถดึงให้ยาวแบบ ให้มันผิดปกตินะครับผิดกว่าที่เราเคยมีเคยได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เช่นกันนะครับถึงแม้ว่าใบเก่ามันจะเล็กสั้นผมก็จะพยายามดึงให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับก็เสริมด้วยอาหารทางใบนี่นะครับในเรื่องของดินผมก็ใส่ไปแล้วนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี8 3 4นะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ต้นบางต้นที่เหลืองๆใบเหลืองๆผมจะลองทดลองใช้ปุ๋ยสูตรเดี๋ยวพอดีไม่ได้หยิบติดมือมาด้วยนะครับในเรื่องของ12 3 3มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแต่ว่ามันมีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันด้วย 3% ผมว่าจะทำการทดลองถ้ามันใช้ดีแล้วแก้ใบเหลืองได้นะครับที่เป็น ใบที่ออกเขียวไม่เข้มอย่างนี้เป็นต้นผมมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับอยู่ท้ายสวนนู้นนะครับเดี๋ยว ผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการอัปเดตแล้วก็จะบอกเพื่อนสมาชิกว่ามันเป็นแบบไรอย่างไรนะครับมันเป็นของหญิงงามนะครับผมซื้อมาพร้อมกันนี้นะแต่ผมใส่แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานตอนเช้าผมก็ยิงน้ำ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ต้องฉีดตอนเย็นนะครับยาพวกนี้ต้องฉีดตอนเย็นนะครับย้ำเลยว่า ยาที่ <coughs> ฉีดแมลงขอให้ฉีดตอนเย็นนะครับ <coughs> ส่วนในเรื่องของอาหารรองเสริมปุ๋ยสาหร่ายอะมิโนนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ขอให้ฉีดตอนเช้านะครับเพราะว่าเขาเปิดปากใบปุ๊บเขาก็จะได้ดูดเข้าไปใช้ได้เต็มที่นะครับมันก็เป็น แท็กติกนะครับแต่ว่าฉีดตอนเย็นได้มันก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่สมบูรณ์มากนักเหมือนกับเรายังไม่หิวข้าวแต่เรากินข้าวอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่มันก็เกิดประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เช่นกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกช่วงนะครับมันอาจจะไม่ถูกช่วงถูกเวลาเพราะว่าบางทียาพวกนี้เราฉีดลงไปบางที แมลงบางอย่างมันมุดดินลงไปแล้วมันอาจจะไม่ตายอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เวลามันขึ้นมากินมันได้กลิ่นยามันก็หนีนะครับมันก็กินไม่ได้เช่นกันแต่ว่าแมลงมันไม่ตายมันก็หนีไปที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ได้เหมือนกันถ้าฉีดตอนกลางคืนเนี่ยมันขึ้นมานะครับบางทีมันฉีดตอนเย็นบางทีแมลงมันขึ้นมามันเตรียมจะมากินอย่างเงี้ยบางทีมันก็ถูกตัวตายนะครับหรือบางที ยาเราซึมใส่ใบมันมากัดกินมันก็ตายอย่างนี้เป็นต้นมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนควร แนะนำนะครับ ให้เป็นภาคเช้าที่มีแสงแดดประมาณนี้นะครับ ฉีดได้เลยนะครับ ไม่มีลมไม่มีแสงแดด แล้วก็น้ำค้างไม่แรงมาก ถ้าน้ำค้างแรงมากอย่างนั้นถ้าเป็นน้ำค้างแรงเนี้ยไม่ควรฉีดนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้ามีน้ำค้างเยอะๆอย่างเงี้ยพอฉีดไปนะยาเราจะเจือจางนะครับฮอร์โมนฉีดไปมันจะเจือจาง พวกปุ๋ยอะไรมันจะเจือจางนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นน้ำค้างนะครับ ผมฉีดสปริงเกอร์แล้วมันมาตกค้างที่ใบบอนใบอะไรเนี่ยนะครับ ใบทูนนะครับเนี่ยถ้าน้ำค้างเยอะๆอย่างนี้อย่าเพิ่งฉีดนะครับ ให้มันสายกว่านี้หน่อยนึงให้มันระเหยอย่างนี้เป็นต้น หรือฉีดได้วิธีแท็กติกไม่อยากจะรอนะครับ เสียเวลาอยากจะไปทำงานอย่างอื่น ก็ใส่สารจับใบแค่นั้นเองนะครับ ใส่สารจับใบปุ๊บยาพวกนี้มันก็สามารถที่จะยึดอยู่ได้นะครับ มันก็จะยาก็อาจจะไม่ถึงกับเจือจางจนทำให้เสียยานะครับ ใส่สารจับใบปุ๊บมันก็เหมือนกับผสมไปในตัวนะครับ อย่างนี้เป็นต้นมันก็ใช้ได้ แต่ถ้าไม่ใส่สารจับใบนะครับ ควรหลีกเลี่ยงกรณีที่น้ำค้างแรงๆแล้วก็มีหมอกแรงๆแล้วก็เป็นน้ำเป็น คือเป็น น้ำให้เห็นอยู่นะครับ อย่างนี้ก็มันจะทำให้ยานั้นนะมันอาจจะไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควร ถ้าไม่มีสารจับใบนะครับ อย่างนี้เป็นต้นก็หลีกเลี่ยงมันเป็นแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเคล็ดเล็กๆเล็กๆน้อยๆก็ไม่ถึงกับเสียหายไม่ ถึงกับจะต้องวิตกกังวลอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันสมบูรณ์ครบถูกต้องตาม แนวปฏิบัติของวิธีการใช้สารนะครับ ใช้สารไม่ว่าจะเป็น ยาฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย หรือไม่ว่าจะเป็นยากำจัดแมลง ถ้าเราใช้อย่างถูกต้องนะครับ ยามันก็จะ 100%ออกฤทธิ์อย่าง 100%อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้ามันผิดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรออกสัก 80%เราก็หมั่นดูแลอยู่เรื่อยๆ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอย่างนี้เป็นต้น บางทีก็ด้วยความรีบด้วย นะครับ เพราะว่ามีภาระอย่างอื่นก็ไม่อยากจะรอก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ในเรื่องของการใช้ยาใช้สารต่างๆสำหรับเช้านี้นะครับ ก่อนจะไปทำงานก็คงจะอัปเดตเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการฉีดไปแล้วเป็นแบบไหนอย่างไร ผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆ ในเรื่องของใส่ปุ๋ยทดลองปุ๋ยต้น อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายต้นที่ผมใส่ไปก็จะเป็นวันที่2นะครับ ผมใส่เมื่อวานตอนเช้าวันนี้ก็ ผมใส่วันพฤหัสเช้านะครับ ก็จะเป็นพฤหัสกับศุกร์2วัน ผมอาจจะอัปเดตในเช้าของวันเสาร์ที่3ก็จะครบ3วันของการใส่ปุ๋ย เดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าใส่ 12 3 3 หญิงงามแล้วใบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ